นี้ Civic eg อีกแล้วนะครับ เราก็วันนี้เราจะมาทำมาตั้งเบรกดรัมนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยเปลี่ยนตัวลูกยางนะครับ ตัวซีลตัวปั๊มเบรกดรัมข้างหลังแล้วนะครับ แต่ว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ เวลาเราจอดขึ้นเนินนะครับ แล้วเรายกเบรกมือขึ้น มันยังรู้สึกว่าถอยอยู่นะครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยจะมาดูนะครับ ว่าวันนั้นเราประกอบมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ ก็สุดท้ายแล้วเราก็เจอนะครับว่าข้างขวานะครับ ตัวถีบที่เป็นตัวตั้งเบรกระยะห่างเบรกนะครับ ที่มันจะตั้งอัตโนมัตินะครับ ตัวนั้นมันห่างออกนะครับ ตัว ตีนถีบมันไม่ได้ไปจิกกับตัวเฟืองที่เอาไว้ตั้งเบรกนะครับ ก็วันนี้ก็เลยไหนๆก็รื้อแล้วก็ทำการมาตั้งเบรกใหม่ทั้งสองข้างเลยนะครับ
นี่นะครับ เราก็ตั้งตรงนี้ มันจะมี เกลียวอยู่ แล้วก็งัดลงนะครับ ก็คือให้มันทางออกนะครับ ถ้างัดลง ถ้างัดขึ้นก็คือให้มันหุบเข้านะครับ ตอนใส่ก็อย่าลืมให้ จัดดิส จัดตัวเบรกให้มันตรงๆอยู่ให้ center ก่อนนะครับ ไม่งั้นเวลาเราใส่ดัมตัวนี้ไปแล้วมันจะใส่ลำบากมากครับ แล้วก็ถอดยากด้วยนะครับ โอเค นี่ฮะ เมื่อกี้ผมดัดไอ้ตัวเหล็กที่คอยเป็นตัวตั้งเบรกเนี่ยครับ ให้มันงอเข้าไปนะครับ เพราะว่าตอนแรกอะมันไม่กดตัวเฟืองเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้ มันไม่ยอมตั้งเบรกนะครับ คราวนี้พอเวลาดึงเบรกมือแล้วมันก็ ยังถอยได้อยู่นะครับ ยัง ไม่มันไม่เบรกเต็มที่นะครับ เพราะว่ามันเหมือนไม่ได้ตั้งตัว ผ้าเบรกให้มันถ่างออกนะครับ เหมือนมันกินแค่ช่วงริมๆนี่เองนะฮะ ช่วงริมๆเองนะครับ ก็ต้องมาตั้งใหม่นะครับ โอเค
ไหนๆเราก็รื้อแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เป็นตัว brake cleaner นะครับ ก็พ่นไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเขม่า พวกเศษผ้าเบรกนะครับ เราก็ใช้พวก brake cleaner นะครับ หรือถ้าใครไม่มี brake cleaner ก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝุ่นพวกนี้นะครับ พอเวลาเราเข้าหรือหายใจเข้าไปเนี่ย มันก็รู้สึกระคายเคืองเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะทำอะไรก็ควรจะใส่ที่ปิดปากนิดนึงนะครับ แค่เฉพาะช่วงตอนที่เราทำความสะอาดตัวฝุ่นผ้าเบรกก็พอนะครับ ก็การตั้งระยะ ของดรัมเบรกนะครับ ก็ให้มันรู้สึกว่าฝืดนิดนึงนะครับ ให้มันหมุนได้นะครับ แล้วก็รู้สึกฝืดนิดหน่อยก็พอแล้วนะครับ ให้มันฝืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันลื่นเกินเนี่ย แสดงว่าระยะห่างของตัวผ้าเบรกกับตัวดรัมเนี่ย มันห่างเกินนะครับ มันทำให้เรากดเบรกลึกนะครับ เพื่อที่จะให้มันโดนตัวดรัมเบรกนะครับ ก็ตั้งให้มันฟิตๆนิดนึงนะฮะให้มันฝืดๆนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็อย่าลืมทำการขันน็อตล้อด้วยนะครับ ก็น็อตล้อส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ 110 นิวตันนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เผื่อไว้นะครับ เวลาเราจะต้องซ่อมหรือ maintenance กลางทางนะครับ เราจะได้สามารถขันมือออกได้เลยนะครับ ถ้าแน่นกว่านี้คือบางทีมันแน่นมากนะครับ เราแทบจะเอาตัวโหนยังไม่ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาตามความรู้สึกเนี่ย พอขันแน่นเกินเนี่ยมันแน่นเกินไปจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ แค่นี้ละครับ สวัสดีครับ